สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเช้านี้นะครับผม วันนี้ก็พามาดู ถั่วฝักยาวนะครับ ที่เราได้ปลูก ในค้างอุโมงค์นะครับ สำหรับช่วงนี้ถั่วฝักยาวก็เริ่มออกผลผลิต จากคานบนของอุโมงค์แล้วนะครับผมซึ่งวิธีการดูแลในช่วงนี้ สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการจับยอดนะครับ จับยอดแล้วก็จับฝักของเขานะครับ ให้พัน ตามเชือกนะครับ ที่เราได้สานเอาไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลในเรื่องนี้นะครับ ถั่วฝักยาวของเราก็จะพันกันเป็น กลุ่มเป็นกระจุกนะครับทำให้ผลผลิตมัน น้อยลงนะครับ แล้วก็เรื่องของ ระบบแสงก็จะมีปัญหานะครับ แต่ก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของ ฝักของเขานะครับ ในช่วงที่เขาขึ้นไปบนคานบนนะครับ ฝักของเขาก็จะ ห้อยลงมานะครับ บางส่วน ส่วนอีกบางส่วนก็จะติดอยู่บริเวณนี้แหละครับ ติดอยู่บริเวณบนคานนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจับ ปลายฝักของเขาให้ห้อยลงมาลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ ผม ถึงจะทำให้ ฝักของเขาเรียวยาวลงมานะครับ แล้วก็การเก็บผลผลิตก็ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลในช่วงนี้นะครับสำหรับการปลูกถั่วฝักยาว ค้างอุโมงค์นะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ